สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันจันทร์กลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ หลังจากที่ฟังการงานการเงินกันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะถึงคราวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพ โดยเหมือนเดิมเลยพี่หมอจะเริ่มเปิดในเรื่องของ ความรักของคนโสดก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมาเปิดของคนมีคู่กันทีหลัง แล้วก็เหมือนกับในคลิปของการงานการเงินเนาะในเดือนตุลาเป็นต้นไปนะคะ พี่หมอได้เปลี่ยนวิธีการอ่านจากที่อ่านทีละครึ่งเดือนนะคะ มาเป็นเต็มเดือนนะ ก็เท่ากับว่าคลิปนี้จะเป็นช่วงเดือนตุลาคมตลอดทั้งเดือนนะคะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าคนวันจันทร์พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะ ความรักของคนโสดที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตั้งคำถามกันแบบง่ายๆนี่แหละเนาะ ว่าเป็นยังไง มีโอกาสเจอใครที่น่าสนใจไหม หรือว่า จะได้สมหวังกับใครไหม นะคะ คนคุยคนโสดที่มีคนคุยเนี่ยจะได้ขยับความสัมพันธ์ไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ควีนดาบ สองถ้วย เจ็ดเหรียญ เลเวอร์ เด็กดาบ Tower The Sun อัศวินถ้วย The Moon และ Judgment นะคะ ประเด็นของคนโสดที่ มีคนคุยหรือว่ามีคนที่เรารู้สึกชอบเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่น แต่คนโสดในลักษณะที่ไม่มีใครเลยเนี่ยก็สามารถที่จะมองเห็นเรื่องราวของ คุณได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าพี่หมอเนี่ยขอเริ่มอ่านจากคนโสดที่มีคนคุยนะช่วงนี้มีคนคุยอยู่หรือว่ามีคนที่เรากำลังรู้สึกดีๆด้วยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ part ไหน part แอบชอบ part แบบ อยู่ใกล้แหละเป็นเพื่อนสนิทแต่ไม่กล้าบอกเขาอะไรใดๆก็ตามเนาะนั่นเรียกว่ามีคนรู้สึกดีๆด้วยนะคะหรือเขามาแอบชอบเราก็ได้นะขออ่าน part นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอ่าน part ของคนที่แบบว่าโสดสนิทนะโสดสนิทแบบว่าไม่มีใครเข้ามาเลยเนี่ยในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เราเริ่มกันจากคนโสดที่มีคนคุยหรือที่เรารู้สึกดีด้วยหรือเขามารู้สึกดีกับเราเราอาจจะอยากรู้ว่ากับคนคนนี้เนี่ยในช่วงเดือนตุลานะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาได้ไหมสำหรับพี่หมอเนี่ยพี่หมอมองว่ามีโอกาส เราก็ต้องบอกไปอย่างนั้นก่อนเนาะว่ามีโอกาสแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะคะถามว่ามันเป็นยังไง คนวันจันทร์เนี่ย พี่หมอรู้สึกว่าถ้าเป็น part ของการมีคนคุยนะ เราค่อนข้างคาดหวังในคนคนนี้พอสมควรเลยนะคะ รู้สึกว่าอยากจะขยับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คุยกันมาระยะหนึ่งแล้วจริงๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคุยกันมานานแล้วหรือถ้าเป็นคนที่เราไปแอบชอบเขาเนี่ยเราก็แอบชอบเขามานานแล้วนะคะแต่มันก็จะขยับเป็น step นะทุกคนสมมุติว่าเป็น part คนคุยแน่นอนการอยากขยับความสัมพันธ์กับคนคุยเนี่ยก็คือการมี commitment นะคะหรือว่าตกลงที่จะคบกันนั่นเองนะคะแต่ในกรณีที่แอบชอบเขาหรือเขาแอบชอบเราเนี่ยมันจะเป็นใน part ของการขยับเป็นคนคุยก่อนไหมหรือว่าตัดสินใจจะเดินหน้าจีบเขาแล้วหรือเปล่าหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะตัดสินใจเดินหน้าเข้ามาจีบเราหรือเปล่ามันจะต้องเป็น step เป็นเลเวลนะไม่ใช่ว่าเราแอบชอบเขาแล้วแบบอยู่ๆเดือนนี้ก็โดดมาเป็นแฟนกันเลยอะไรขนาดเนี้ยพี่หมอมองว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะอยู่ในสภาวะนี้ดีกว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์เนาะมันทางเดียวอยู่นะคะยกเว้นคนคุยนะ อยู่ในสถานะแบบนี้สภาวะนี้เนี่ยมันมาค่อนข้างจะนานแล้วเท่าที่พี่หมอเห็นมันเลยเกิดความหวังขึ้นนะคะเกิดความหวังขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอคุยกันแล้วหรือว่าเรียนรู้กันแล้วคร่าวๆนะเบื้องต้นเท่าที่คุยกันเราก็รู้สึกว่าเขาน่าสนใจแล้วก็เข้ากับเราได้ดีมันก็เลยเกิดความหวังในลักษณะที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ มันมีความกดดันตัวเองสูงแล้วก็มันเผื่อแผ่ไปจนถึงคนคุยของคุณด้วยนะเท่าที่พี่หมอเห็นอะ การจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาได้อะพี่หมอรู้สึกว่าเราต้อง ไม่บังคับกันหรือว่าไม่โชว์ด้านที่มันทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะจริงๆในไพ่เนี่ยก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเขารู้สึกอึดอัดนะคะแต่พี่หมอแค่รู้สึกว่าเราส่งพลังงานแบบนั้นนะหรือว่าเราเป็นไปในลักษณะนั้นนะในแง่ของความกดดันนะคะจริงๆเราอาจจะไม่ได้แบบบังคับกดดันให้เขาต้องมาคบเราขนาดนั้นแต่ว่า มันเหมือนวิธีในการที่เราใช้หรือว่าการพูดการคุยคำพูดบางครั้งมันมีอะไรที่แฝงไปแล้วมันส่งให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบนั้นนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกจริงๆพี่หมอมองว่าถ้าใน part คนคุยอ่ะหรือคนที่รู้สึกดีมันมีตายตัวอยู่ในตัวของมันแล้วว่าเรารู้สึกดีและไอ้ part คนคุยเนี่ยเราคุยแล้วเราก็รู้สึกดีคือถ้าเราไม่ได้รู้สึกดีกับใครเราจะพัฒนาทำไมเราจะอยากพัฒนาทำไมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความรู้สึกอ่ะ พี่หมอมองว่าคนสองคนน่ะความรู้สึกตรงกัน ความต้องการ เดียวกันอ่ะพูดง่ายๆคืออยากพัฒนาไปด้วยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่า ไม่มันเหมือนกับว่าถ้าเราเร่งเขาอาจจะไม่ได้อยากเร่งเขาอยากจะให้มันค่อยเป็นค่อยไปอ่ะถึงเวลาของมันถึง timing ของมันก็ให้มัน run ไปตาม step ของมันอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะทีนี้พอตัวเราอ่ะมาในลักษณะของความแบบ อยากจะได้แล้วหรือว่าคาดหวังสูงๆเนี่ยการแสดงออกมันก็เปลี่ยนไปนะคะ มันก็เลย มีโอกาสที่ แทนที่เราจะได้สถานะมาหรือว่าได้ขยับความสัมพันธ์กับคนนี้แบบดีๆอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าอาจจะเกิดปัญหาได้อันนี้พูดตรงๆนะคะ อย่างที่พูดว่าเกณฑ์การพัฒนามันมีแน่นอนอ่ะสำหรับพี่หมออ่ะไม่ว่าจะเป็นไพ่เดอะซันเองนะคะหรือว่าจันเมนเองนะคะหรือว่าอัศวินถ้วย2ถ้วยเลเวอร์เองก็ด้วยอ่ะ เป็นไพ่ที่พูดถึงการมี commitment ได้แทบทั้งนั้นน่ะ แต่ว่า มันก็มีไพ่เนี่ยอย่าง Queen ดาบ Tower The Moon เนี่ยค่ะรวมถึงเด็กดาบมันบ่งบอกว่าแทนที่มันจะ พัฒนาไปแบบดีๆหรือมัน smooth อยู่ในสถานการณ์ที่มัน smooth อย่างเงี้ย มันไม่ใช่มันมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันมีความแบบกดดันอาจจะเป็นเขาก็ได้นะ อาจจะเป็นเขาอาจจะไม่ใช่ คนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้คือเราอาจจะเจอคนแบบนี้อยู่เราก็รู้สึกว่าคุยกับคนเนี้ยเราก็อยากจะพัฒนากับเขานะแต่เราก็อยากจะแบบพัฒนาแบบ ไปเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ทางเขาเนี่ย ดูแบบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนี่เราเป็นแค่คนคุยกันเองนะแต่ว่ามีพฤติกรรมการแสดงออกในลักษณะของความหึงหวงหนุนนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้แล้วเราอึดอัดมากๆนะหรือเขาอึดอัดมากๆมันมีเกณฑ์ที่จะ ทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันนะคะไปจนถึง เลิกคุยกันไป เลิกชอบกันไปมันสามารถเกิดขึ้นได้นะ แทนที่มันจะได้พัฒนาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความ กดดันในตัวเองหรือมีความคาดหวังเราปล่อยใจสบายสบายปล่อยจอยชิวๆนะพี่หมอมองว่าโอกาสพัฒนาจะเกิดขึ้นในเดือนนี้แล้วเกิดขึ้นแบบงงๆด้วย มันเป็นสถานการณ์ที่แบบเราไม่คาดคิดว่าเขาจะขอเราเป็นแฟนหรือว่าเราแกล้งถามเขาก็ได้ว่าไอ้ที่เราคุยกันคืออะไรอะไรเงี้ยหรือเราไปชอบใครเราไปบอกว่าเฮ้ยฉันชอบเธอนะเธอรู้สึกยังไงปรากฏว่าเขาตอบรับกลับมาในลักษณะที่เราคาดไม่ถึงเขาอาจจะตอบว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกันหรือว่าในฐานะคนคุยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะแบบขยับมาเป็นแฟนกับเธอแล้วนะหรืออยู่เขาอาจจะพูดมาว่าอ้าวนี่เราไม่ได้เป็นแฟนกันหรออะไรอย่างเงี้ยคือ ถ้าเราไม่คาดหวังมันมา part นี้นะคะทีนี้มันก็จะมีในกรณีของที่เมื่อกี้พี่หมอพูดว่าถ้าเกิดว่าเลิกชอบกันไปเลิกคุยกันไปทะเลาะกันหรือมันมีความอึดอัดจนมันส่งอะไรอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ย อาจจะ กลายเป็นว่าเลิกคุยกันไปเลยเลิกชอบกันไปเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอคนใหม่ก็จะเจอ part นี้แทนได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะส่วนคนโสดที่ไม่มีใครเลยนะก็ต้องบอกว่าในเดือนเนี้ยสำหรับพี่หมอ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนคนโสดที่ยังไม่มีใครเลยไม่ว่าจะเป็นคนคุยคนที่ชอบหรืออะไรเนี่ยต้องบอกว่าเราจริงๆเราอยากได้และเราต้องการความสัมพันธ์อยากมีแฟนอันนี้เห็นชัดมากนะคะแล้วก็รู้สึกเหงารู้สึกอยากจะแชร์ detail เรื่องราวชีวิต story ตัวเองให้ใครสักคนนึงได้แบบว่ามารับรู้รับฟังเหมือนอยากได้คู่นั่นแหละอยากมีคน เข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เป้าหมายของเราอะนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เราแบบ เหมือนตั้งเป้าเลยฉันจะต้องมีแฟนให้ได้บางคนเนี่ยอาจจะไปแบบว่า เล่นแอปเนาะหรือว่าไปทำความรู้จักกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะคะถามว่ามันพัฒนาได้ไหม จริงๆอ่ะอย่างที่พูดเลยถ้าเราเป็นตัวของตัวเองหน่อยนะแล้วเราไม่ไปกดดันอีกคนนึงนะคะหรือว่าไม่ไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ไปซีเรียสจริงจังเกินไปอ่ะ จากที่เราแบบมองหาใครสักคนเนาะ มันก็จะมีโอกาสเจอแล้วก็มีโอกาสพัฒนาได้แต่มันจะต้องไม่แบบกดดันในตัวเองนะคะแล้วก็พี่หมอรู้สึกว่า หลายๆคนน่ะถ้าเกิดว่า บางทีเราก็ อยากมีเนาะแล้วมีคนเข้ามาเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ใช่คนที่เราอยากได้ด้วยนะคะในเดือนนี้นะเหมือนกับว่า เป้าหมายของเราอ่ะอาจจะเป็นอีกแบบนึงแต่คนที่เข้ามาก็เป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เอาจริงๆมันมีไพ่ที่พูดถึงความรู้สึกที่ว่าถ้าเราเปิดรับใครอ่ะ คนเนี้ยสามารถที่จะ มีอะไรบางอย่างเนาะในแง่ดีนะคะ พูดง่ายๆคือโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ได้สูงมากๆนะคะเพียงแต่ว่าตัวเราเนี่ย อาจจะ ไม่เลือกคนนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะก็ต้องถามใจตัวเองดูแล้วกันว่าเราพอจะเปิดใจหรือว่าพอจะตัดสินใจทำความรู้จักกับใครในเดือนนี้ได้หรือเปล่าถ้าได้เนี่ย มันก็จะมีคนที่ตอบโจทย์อยู่นะจริงๆบางทีเรามอง เขาเรียกว่าอะไรอะแค่ภายนอกอะเราอาจจะยัง ไม่ตรงโจทย์ 100% เนาะถ้าเราเลือกทำความรู้จักคนจากบุคลิกก่อนนะพูดง่ายๆคือสเปคแบบภายนอกรูปร่างหน้าตาลักษณะภายนอกก่อนเนี้ย อาจจะไม่ได้ตรงโจทย์เราแต่พอเราไปเรียนรู้นิสัยใจคอของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ตอบโจทย์เราแล้วก็ดีกับเรานะคะก็ลองเปิดใจดูนะสำหรับคนโสดนะคะแต่ก็มองว่ามีเกณฑ์นะหรือบางคนจะไม่สนใจไปเลยแล้วไปโฟกัสงานเงินก็ได้เหมือนกันเดือนนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันแต่พี่หมอรู้สึกว่าเดือนนี้จริงๆหลายๆคนจะเจอคนเข้ามามากกว่าน่าจะไม่ได้โสดแบบเหงาขนาดนั้นแต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะตอบโจทย์ไหมมากกว่านะคะแล้วก็ในกรณีอย่างที่2เคสแรกที่พูดไปตอนแรกใน part คนคุยหรือเราไปแอบชอบใครเขาแอบชอบเราเนี่ย มันต้องใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆแล้วก็อย่าพยายามแบบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่าถ้าเขาเนี่ยเป็นฝ่ายแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบใจเย็นๆน่ะค่อยๆคุยค่อยๆอะไรกันไปนะคะก็มันก็จะมีเกณฑ์ในการพัฒนาได้อย่างที่พูดไปแล้วนะ อันนี้เป็นคนโสดต่อมาเราจะไปดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ คนวันจันทร์ที่มีคู่แล้ว Wheel of Fortune นะคะ The World หนึ่งถ้วย อัศวินดาบ เจ็ดดาบ สามถ้วยแฮงแมน สามเหรียญ สองไม้ Devil เอาละ คนมีคู่จริงๆ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ้างเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดทั้งเดือน แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาตลอดทั้งเดือน จริงๆปัญหาที่พี่หมอรู้สึกของคนวันจันทร์เลยนะ คือเรื่องของความระแวงนะคะ ความหึงหวงนะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้อีกด้วยนะ อย่างเช่น ความใจร้อนนะคะ หรือว่า พฤติกรรม เขาเรียกว่าอะไรความอยากเอาชนะเอาแต่ใจอาจจะเกิดจากตัวเราหรืออาจจะเกิดจากคู่ของเรา ได้เช่นกันค่ะ นั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดเวลาเป็นปัญหาสมมติว่าเราทะเลาะกันด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย ไม่ใครก็ใครเนี่ยเอาแต่ใจจะไม่ฟังอีกคนนึง จะไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่ายังไงไม่สามารถที่จะคุยกันดีๆได้ในตอนที่มันเกิดเรื่องในตอนที่มันเกิดเรื่องนะ ไม่สามารถที่จะคุยกันดีๆได้ชอบเอาชนะกันอยากจะเถียงเขาอยากหรือเขาชอบเถียงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอ เราแบบว่าผ่านเรื่องนั้นไปสักแป๊บนึงอย่างเงี้ยไม่นานมากหรอก คู่เราเนี่ยก็จะแบบว่าสามารถจะคุยกันได้แม้กระทั่งไอ้เรื่องที่แบบว่า เราตีกันไปแล้วอย่างเงี้ยแต่ตามหลักแล้วอะพี่หมอแค่รู้สึกว่าคนวันจันทร์จะไม่ได้หยิบเอาเรื่องที่ทะเลาะกันมาคุยนะคะในเดือนเนี้ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรอะ ความอยากเอาชนะกันหรือว่าอีโก้อะมันมีสูง คู่ของคนวันจันทร์เนี่ยใช้วิธีที่แบบว่าพักปัญหาไว้ไม่แก้ถ้าวิธีแก้เนี่ยต้องเป็นวิธีของเธอฉันไม่แก้หรือถ้าวิธีแก้เป็นของเธอหมายถึงเขาอะนะเป็นของเราเขาก็จะไม่แก้แต่เราจะไม่หยิบเอาตรงนั้นมาคุยเราก็จะ เขาเรียกว่าไงอะไปเรื่องอื่นไปประเด็นอื่น อยู่กันด้วยเรื่องอื่นไปก็จะยังไม่หยิบเรื่องนั้นมาคุยกันอารมณ์เหมือนมีความเห็นไม่ตรงกันมันขัดแย้งกันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ควรจะหยิบมาคุยในเดือนนี้นะคะหลายคนก็จะมีเรื่องนี้จริงๆที่หมอรู้สึกถึงหนึ่งเลยนะทริปท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนทำอะไรร่วมกันบางอย่างรวมถึงความระแวงบางอย่างด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าในเดือนนี้มีความ ระแวงมีความกังวลว่าอีกคนนึงเนี่ยแอบทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถามว่า ถ้าสมมติดีกว่าสมมติถามว่าแล้วมีไหม ให้มองจากไพ่เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่ามี แต่ไม่อยากจะให้แบบฟังปุ๊บแล้วโอ้โหตั้งป้อมเดี๋ยววันนี้นะแฟนกลับมาจากบ้านนะเราจะถามเลยว่าเธอนอกใจฉันเหรอเธอไปมีอะไรหรือว่าเธอมีเรื่องปิดมันไม่ได้นะทุกคน ให้ฟังอย่างมีสติพิจารณาตามนะคะจริงๆสิ่งที่เขากำลังแอบทำอะไรลับหลังเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะแต่แค่ยังไม่อยากบอกเราคือพฤติกรรมของเขาเนี่ย หรือพฤติกรรมของคุณเองยังได้เลยพี่หมอพูดอย่างนี้เลยคุณหรือเขาก็ได้อะ ทำเพราะว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวพอถึงเวลามันเห็นแล้วว่าเดี๋ยวจะได้คุยกันเพียงแต่ว่านะสมมุติว่าเป็นเรื่องเที่ยวแล้วกันนะยกตัวอย่างเป็นเรื่องทริปท่องเที่ยวนะคะในเดือนนี้มีการวางแผนเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันเพียงแต่ว่า ตัวแฟนคุณเนี่ย สมมติว่าเราคุยว่าเดี๋ยวเอาช่วงไหนดีลอยกระทงแล้วกันนะยังไม่ต้องรอถึงปีใหม่เอาลอยกระทงแล้วกันนะอีกเดือนนึง เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไป เที่ยวงานวันลอยกระทงด้วยกันไหมฉันอยากไปงานลอยกระทงที่สุโขทัยมานานแล้วนู่นนี่นั่น แฟนเราก็โอเคสิไปสิเขาก็รับปากเราดิบดีเนาะแต่พอถึงเวลาเนี่ย เอาไม่ใช่ถึงเวลาในตอนที่เขารับปากจริงๆแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเขาว่าไม่สามารถไปได้เนื่องจากว่าในวันนั้นเนี่ยติดภารกิจสำคัญต่างๆนานาอะไรก็ว่ากันไปไม่ได้บอกเรานะคะแล้วทำไมก็ถึงรับปากเราล่ะหนึ่งก็คือ พูดไม่คิดนะเหมือนพลั้งพูดไปก่อนเลยนะคะใจร้อนเห็นไหมมีปัญหาเพราะความใจร้อนนะคะ สอง เพราะเขาคิดว่าคือพี่หมอคิดว่าเขาก็คงคิดว่าเขาเดี๋ยวเขาคงจัดการได้อะ แต่ถามว่า เขาจัดการได้ไหมก็คือไม่ได้นั่นเองนะคะเขาแค่ยังไม่พร้อมจะพูดนั่นเองนะเดี๋ยวพอถึงเวลาพอมันใกล้สิ้นเดือน เขาก็จะแบบเนี่ยทริปเที่ยวอ่ะเลื่อนไปก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่าฉันน่ะติดงาน มันก็คือแบบนี้เองนะคะบางทีเขาแค่ไม่พร้อมที่จะบอกเราในตอนนั้นมันไม่ได้เป็นความลับ อะไรขนาดนั้นหรอกคือถามว่ามีไหมพี่หมอมองว่ามีแหละให้พูดตรงๆเนาะเพราะว่าเจ็ดดาบและเดวิลเนี่ยเขาขึ้น support กันนะคะก็สามารถที่จะเกิดได้นะมันมีเรื่องที่แบบปิดบังไว้ด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่าง เท่านั้นเองนะคะเราก็แค่ดูก่อนเพราะพี่หมอมองว่าเดี๋ยวเขาจะมาพูดกับเราอยู่ดีไม่ได้ถึงขนาดปิดจนแบบว่าให้มาตายจากกันไปเลยเป็นความลับที่ตายไปพร้อมๆกับเขามันก็ไม่เบอร์นั้นนะคะหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอะในเดือนนี้เป็นฝ่ายเป็นเราที่เป็นฝ่ายแบบว่าไม่พร้อมจะไปเที่ยวกับเขากลับกันเลยนะ นั่นก็เหมือนกันเลยเหตุผลคือพูดไปก่อนเพราะว่ากลัวเขาจะเสียใจอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วพอถึงเวลาเรารู้สึกว่าถึงเวลาต้องคุยกันแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถจัดการตารางเวลาให้เขาได้จริงๆมันก็แค่ต้องหยิบมาคุยกันแต่ถามว่าในกรณีที่พอเขาหรือเราอะเอาเรื่องนี้มาคุยกันแล้วทะเลาะกันไหมอันนี้ก็พูดตรงๆว่า ไอ้เกณฑ์ทะเลาะอะพี่หมอไม่เห็นหรอกแต่ไอ้ความไม่พอใจความรู้สึกแบบไม่โอเคน่ะมันมีแน่นะมันก็ต้องทำใจเพราะว่ามันก็คือปัญหาจริงๆนะคะ ก็มองว่าในเดือนนี้อาจจะเกิดปัญหาในลักษณะนี้ขึ้นได้แต่ข้อดีก็คือความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ มีเป้าหมายนะมีเป้าหมายในความสัมพันธ์ในการที่จะเอา ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ของเราไปด้วยกันนะคะเดือนนี้หลายๆคู่มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันแต่ว่าจะไม่เกี่ยวกับแผนเมื่อกี้พี่หมอแค่ยกตัวอย่างว่ามันอาจจะเป็นเรื่องประมาณแบบนี้ แต่เดือนนี้มีเกณฑ์นะคะในการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะรวมถึงการเริ่มต้นลงมือทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะใครแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ หรือว่าใครที่อยากจะทำธุรกิจกับแฟนนะคะก็เดือนนี้ก็มีเกณฑ์บางคู่มีเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถเข้ามาในเดือนนี้เหมือนกันวางแผนร่วมกันนะคะ เนี่ยแล้วมันจะมองว่ามีปัญหาใหญ่โตอะไรมันก็คือไม่ขนาดนั้นหรือจริงๆเนี่ยปัญหาอาจจะมาจากเรื่องที่เราร่วมกันทำในเดือนนี้ร่วมกันคิดในเดือนนี้อย่างคล้ายๆที่บอกไปเลยเรื่องการ ยกตัวอย่างเรื่องทริปเที่ยวอ่ะเราวางแผนไงในเดือนนี้มันไม่ได้จะเกิดในเดือนนี้แต่ว่าเรื่องที่เราสามารถ มันเกิดปัญหาได้ก็คือเรื่องนี้ประมาณนั้นนะคะหลายๆคนก็จะเจอประมาณนี้เนาะแต่พี่หมอมองว่า ถ้าคนสองคนน่ะเปิดใจคุยกันน่ะเดี๋ยวมันจะเจอทางออกแล้วก็มองว่ามีเวของการจะคุยกันอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่อยากให้ระวังคือเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความมีอีโก้นะคะพยายาม เชื่อใจในกันและกันเชื่อมั่นในกันและกันเนี่ยมันจะช่วยให้ปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดในเดือนนี้ มันหายไปหรือว่าคลี่คลายลงได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกันนะอันนี้ก็คือสถานการณ์ของคนมีคู่ที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะต่อมาค่ะเรื่องสุดท้ายสุขภาพ สุขภาพของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ควีนไม้ หกไม้ อัศวินถ้วย แล้วก็หกดาบ ถ้าจะมองถึงปัญหาสุขภาพที่หมอมองไปที่เรื่องของกล้ามเนื้อเอ็นกระดูกแต่ว่ามาในลักษณะของอาการเจ็บๆปวดๆเมื่อยๆนะคะ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะคะแล้วก็มองว่าเรื่องของสุขภาพในเดือนตุลาคมเนี่ย คนวันจันทร์เนี่ยมี activity ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเกิดขึ้นเยอะมาก นะหลายๆคนเนี่ยหันมาออกกำลังกายในช่วงเดือนนี้นะคะเริ่มไปยิมนะคะเริ่มไปวิ่งก็ได้หรือว่าบางคนก็จะมีกิจกรรมมี activity ในลักษณะที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายพูดไปแล้วนะคะรวมถึงหลายๆคนก็มีการหันกลับมาใส่ใจตัวเองลักษณะของการปรับโภชนาการอาหารการกินก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะแล้วแต่ว่า เราโฟกัสสุขภาพจุดไหนเราก็จะไปใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาในเรื่องนั้นค่อนข้างเยอะในเดือนนี้อารมณ์เหมือนคนที่ดูแลตัวเองดีขึ้นน่ะมันก็เลยทำให้ปัญหาสุขภาพในเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันทำให้เราเนี่ย ต้องเป็นกังวลขนาดนั้นนะคะแต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างเล็กน้อยอย่างที่พูดไปแล้วนะในเรื่องของกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อกระดูกฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆอะพี่หมอมองว่าถ้ามันจะเป็นมันเป็นจากกิจวัตรด้วยแล้วก็เดือนนี้จะมีในเรื่องของการรักษา สิ่งนั้นให้มันหายด้วยนะคะอารมณ์ประมาณนี้นะคะก็ต้องบอกว่าสุขภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะปกติถึงดีแล้วกันเนาะมีปัญหาสุขภาพบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะอันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์ทั้งคนโสดคนมีคู่และสุขภาพของคนวันจันทร์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์ชอบก็ให้กดไลค์ใช่ก็ ให้กดแชร์ให้พี่หมอแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากช่วยแนะนำนู่นนี่นั่นนะคะมีคอมเมนต์มีคำติมีคำชมอะไรใดๆก็แล้วแต่สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะเพราะว่าทุกๆคอมเมนต์เนี่ยก็ช่วยให้ ช่องมันพัฒนาแล้วก็ตัวพี่หมอเองเนี่ยก็พัฒนาตัวเองในการทำคลิปต่างๆออกมาด้วยนะคะยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยใครยังไม่ได้ฟังเรื่องการงานการเงินนะคะตอนนี้ลงแล้วการงานและการเงินเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่พี่หมอทำลงก่อนเสมอความรักนะคะ ก่อนความรักเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นคลิปความรักก็แปลว่ามีการงานการเงินเนี่ยลงไปแล้วแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปหาฟังได้ในช่องหรือ ช่วงท้ายคลิปมันก็จะขึ้นให้กด ไปฟังกันได้นะคะก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะอย่างที่เคยพูดเสมอนะถ้าเกิดว่าพลังงานไพ่เป็นบวกทุกคนสามารถกอบโกยพลังงานนั้นเนี่ยไปกับตัวเราได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าพลังงานมันเป็นลบหรือว่าเรื่องราวมันไม่ได้มีสตอรี่อะไรที่มันใกล้เคียงกับเราเลยเนี่ยแนะนำให้พักแล้วก็วาง ความ พลังงานลบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไว้ในคลิปนี้ไม่อนุญาตให้แบกออกไป นะคะไม่อนุญาตให้เอาความ ไม่อนุญาตให้เอาพลังงานลบและไม่อนุญาตให้แบกความทุกข์ออกจากคลิปใครที่เข้ามาฟังคลิปพี่หมอขอให้แบกไปแต่ energy ดีเท่านั้นนะคะจะทิ้งเอาไว้เป็น dislike ก็ไม่ว่ากันเลยอะแต่อย่าเอาพลังงานออกไปอย่าแบกไปอย่าไปคิดว่ามันคือดวงส่วนตัวชีวิตฉันจะพังความรักฉันจะแย่สุขภาพจะไม่ดีไม่เอานะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันขึ้นมา ดีๆเนี่ยโอ้ยแบกไปเลยเอาไปอนุญาตให้ออกไปได้เต็มที่เลยนะคะอันนี้คือเจตนาในการทำคลิปแบบดวงรวมให้ฟังกันนะคะพี่หมอไม่จำเป็นต้องมานั่งทำก็ได้เนาะแต่ว่าในเมื่อทำแล้วเนี่ย รู้สึกว่า มันมีประโยชน์หรือมันช่วยได้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะ เหมือนกับ เราประสบความสำเร็จแหละถ้าเกิดว่าใครฟังเราได้ประโยชน์นั่นคือสิ่งที่พี่หมออยากได้นะคะไม่ได้อยากให้ใครรู้สึกทุกข์กับคลิปนะคะโอเคประมาณนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ